โอ้โหสวยมากเลยพูดนะครับ เจดีย์สีทองครับ ตั้งอยู่กลางเขา แต่ลมแรงครับฝนกำลังมา ครับนะโม Channel สวัสดีครับพี่น้องครับครับคลิปนี้ พาทุกท่านมา เที่ยววัดชมวัดน้ำกันครับ นี่ครับ โอ้วัดนี้สวยมากเลยครับ วัดนี้อยู่อำเภออำเภอบ่อทองจังหวัด ชลบุรีครับ ฝนก็ตกค่ำ มาเที่ยววัดกันเลย ครับก่อนที่เข้าไปชมคลิปก็อย่าลืมครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของนะโม Channel ครับ ครับไปครับไปชมกันเลยครับ โอ้ถึงแล้ว อ้าวเลี้ยวเข้าวัดเลยครับโอ้โหนี่ครับ
สวยงามมา
วัดนี้ครับมีความสวยงามอีกวัดหนึ่งครับ
ก
วัดบุญญาวาสครับ จะพาไปชม เอ่อนี่อะไรเนี่ย อุโบสถหรือวิหารเนาะเนี่ยเนาะ งามครับเป็นสีทองอารามงามมากครับ โอ้ยพูดอะ
สวยงามอร่ามตา
สร้างยอเป็นโชเฟอร์ได้หมดเลยครับ โอ้จอดเลย
อ่า
โอ้โหครับนี่เป็นบริเวณด้านหน้าครับ
อืม น่าเสียดายมากๆครับที่บ่สามารถที่สิพาเข้าไปรับชมด้านในได้ครับ อ่าทางวัดน่าจะปิดบูรณะหรือว่าเหตุผลใดก็ไม่ทราบนะครับ บ่สามารถที่สิเข้าไปรับชมด้านในได้ครับบ่เป็นหยังครับ เข้าไปข้างในอีกยังมีพระมหาธาตุเจดีย์ครับ ซึ่งเป็นจุดอันซีนของวัดบุญญาวาสแห่งนี้ครับ มีความสวยงามมากๆเลยครับ เข้าไปชมด้วยกันเลยครับ
โอ้แอบติดสระครับงามครับ เดี๋ยวพาเขาข้างในครับไปดูข้างในกัน
ปกติจะมีน้ำพุป่ะ
อืมปกติจะเป็นจะมีน้ำพุนะครับ สงสัยทางวัดเพิ่นปิดไว้ครับ อืมไปกันเลยช่างย่อ ไปชมด้านในกัน
อืมอืม
กว้างใหญ่ขนาดนี้ครับวัดนี้ครับ นี่ครับทางไปพระบรมธาตุเจดีย์ครับข้างในครับ พระบรมธาตุบุญญาวาสเจดีย์ครับถึงแล้วครับ นี่เป็น ทางขึ้นครับ นี่ก็เป็นลานจอดรถครับลานจอดรถกว้างขวางดีครับ ไปครับชมด้านบนกันครับ โอ้ มาเร็ว โม ไปเร็วไอ้หนุ่มเกือบแตะ ไม่ใช่เกือบแตะนะมามา เดี๋ยวลูกแล้ว ระวังล้ม ไป
ร้อยกว่าขั้น
ไปขันมาเลย ไม่บ่ครับ
ไม่เหมือนครับ
ฮะ ไม่บ่
ไม่เหมือน
ห้ามหันมามองกล้องด้วย
เมื่อยไหมครับ
ไม่ไหมครับบ่เมยคือยืนคือยืนพิงฝาเนาะบัด โอ้บ่เมยคือข้านขึ้นเนาะบัดนี่เนาะ เร็ว โอ้ลิงมันลิงโม่บัดนี่
เมื่อยบอกครับ
เมื่อยบ่ครับ
ยืนดีๆลูก
ยืนดีๆย่างดีๆ แต่เสียงดังด้วย เอายืนดีๆ ไปขึ้นไปนำทีมนำทีม นำทีมนำทีม ว้าสวยงามอลังการมากครับ
ป้าหมอคุณ
ครับ เมื่อยบ่ช้างเนาะ
สู้ตายบ่เมื่อยบ่เมื่อย
สู้ตาย โอ้ เอาครับขึ้นมาถึงแล้วครับ ลมแรงมากครับฝนกำลังมาครับ โอ้ เขาบ่ได้ครับเพิ่นปิดไว้ครับเพิ่นล็อกไว้ครับ นี่เป็นด้านในนะครับ
เข้าไม่ได้ลูก
นี่ครับด้านในก็จะมี
หนูมามา
พระพุทธชินราชนะครับ สวยงามมากครับข้างใน เข้าไม่ได้ครับ ทางวัดเพิ่นล็อกไว้ครับ ไปไปดูด้านหลังกัน ไปชมเจดีย์ครับเจดีย์อยู่ด้านหลังนะครับ เจดีย์สีทอง โอ้โหสวยมากเลยพูดครับ เจดีย์สีทองครับ ตั้งอยู่กลางเขา แต่ลมแรงครับฝนกำลังมา อืม สางหยองกับน้องน้ำโมยางอยู่บนครับฝนมาแล้วฝนลงเม็ดแล้ว ฝนลงเม็ดแล้วครับมาพร้อมสายฝน โอ้ บรรยากาศสุดยอดครับดีมากเลยครับ ฝนครับ ทางผลฝนมาแล้วครับพี่น้องพูนฝนแล้วครับขาวอักหลาก แต่ลมแห้งครับ ลมแห้งหลาย แต่คนบ่หลายครับ มื่อนี้เป็นวันหยุดนะครับคนกับบ่หลาย โอ้ยมาพร้อมกับฝนครับพี่น้องครับพุทธ ฝนตกห่ำ
เออมามื้อนี้ก็
เก็บภาพบ่ได้เลย
เป็นเก็บภาพพอดีเลยเห็นวิวงามเนาะมื้อนี้มาบ่เสียเที่ยวขนาดโอ้คัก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 
อ่าถือใจสร้างย่อครับครับคลิปนี้
คักขนาดเลย
คักระเบ้อ
คักระเบ้อพี่เรื่อง
นะโม นะโมครับ นะโมครับมาคักระเบ้อด้วยนะโม
ฝนเพิ่นหิวน้ำแล้วมื้อนี้
หิวน้ำพุ่นนะโม คักระเบ้อดูลูก
ใช้ใช้บอกลูก
ใส่ใส่ มวนบ่ครับ
มันครับ
มวนแห้งบ่
มันครับ
มาอีกบ่ครับ
มันครับ
มาอีก โอ้ พูนครับข้างหลังครับ วิวงามขนาดเลยครับหนามาก สักการะแล้วก็มาเที่ยวครับมัน บรรยากาศดีครับวัดนี้ครับกลับแล้วครับ
พ่อหนูกินน้ำก็อร่อยมากเลย
อะไรนะครับ เป็นอะไร
เออ
เป็นอะไรนะครับ หืม
ไม่มีอะไรหมูอ้วน
หมูเอื้อมหมู
แม่ยาจำหมูโดนเด็กแล้ว
โอ้เดินเก่งแล้วว่ะสันเด้อ เดินเก่งแล้วบ่
เจอเก่งแล้วครับ
เดินเก่งแล้วบ่สันเด้อ
ไม่ให้จับเลย
มาเลยมามา
เออ ไม่ให้จับเลย
เพิ่นว่าเพิ่นเดินเก่งแล้วว่าเพิ่นบ่ให้จับ เอาครับเฮาสิกาขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ครับเอาสั่งย่อฝาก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 คลิปแหน่ฝากพี่น้องแหน่ฝากช่องแหน่
อ่าบัดนี้กะเฮากะสิได้ล่ำลากันนะจ๊ะก่อนจบคลิปกะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้น้องนะโม Channel น้ำเนาะจ้ะเนาะเพื่อไปใส่มาใส่คลิปหน้าคลิปต่อไปสิได้บ่พลาดกันเนาะจ้ะเนาะสวัสดีจ้า
ครับ